สวัสดีครับ อยู่กับผมสอแสบสลักหักนะครับ พามาชม รถตอกเสาเข็มเนาะ หรือว่าก็เรียกภาษาบ้านๆเนาะปั้นจันนะครับ โอ้ลูกตุ่มนี่กี่ตันไม่รู้ โอ้ มีเฟซด้วยนะครับ นี่ครับ เฟซ ทีมงานนอนน้อยแต่100%ใช่ไหม FC วิทสติกเกอร์ <laughs> มิตรภาพ เพื่อนร่วมงานเขาว่า <laughs> โอ้ ที่มันไม่ค่อยจับโอ้โห control เขานะครับ ไม่รู้เขาโยกตัวไหนนะครับ แถวๆไหนหรอก <laughs> เห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วก็โยกไม่รู้โยกตัวไหนนะครับ โอ้สูงริ้วเลยนะครับ โอ้สติกเกอร์รอบคันว่าได้นะครับ เชื่อดิกูยังไหว <laughs> เลดี้ปลาดุกซิ่งโอ้ <coughs> ใช้ช่วงล่างของแมคโครนะครับ โอ้ น่าจะเป็นของ120มั้งครับ1 2 3 4 5 6 roller 6ตัวนะครับ carrier 1ตัว ตูดยาว เดี๋ยวมาดูข้างหลังโอ้เพื่อนโคราช คนบ้านเอง มาดูรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวข้างหลังก็มีอะไรนะ อะไรดำบากเรือ ดำบากเรือ แม่งกวนตีน <laughs> อะไรกันเนาะครับ รอบคันเลยนะใช้เครื่อง เดี๋ยวหาที่ขึ้นไปหาเครื่องเขาก่อน โอ้ เครื่องอะไรเนาะฮิโน่หรือเปล่ามาดูนะครับ FC มาแต่เช้าเลยนะครับ FC โอ้ ฮะอยู่เลิงเฮ้ย
น้ำในโยชัดไอ้งดเละตึกงอกอละออลี
<laughs> ผมว่าเอาฉัดของเขาร่วงลงน้ำนะครับ <laughs> ร่มร่วงน้ำ คือยุไปโม่กันหน่อยไหมเนาะ ก็กิดะแต่คือยุไปโม่ไปเจียงกันหน่อยไหม
ไอ้บ้าด้านนี้ไปเลยนะ
ฮะ
ชัดคือทมละออลนะ
<laughs> ตัวโอ้โหตัวนี้ตัวช่วยแรงมากเนาะ5 ตัว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ